My first ลำดับแรกของฉัน เป็นคำที่ยังไม่สมบูรณ์ว่า my first อะไร อาจจะเป็น my first car my first cat ลองมาดูกันว่าเป็น my first อะไรนะคะ My first real girlfriend was a beautiful girl called Pam. She had long brown hair, blue eyes, and a wonderful smile. Her voice was soft and nice to listen to. She had a great sense of humor, and we laughed a lot. Pam was a lovely person, and I was lucky to know her. I often wonder what she is doing now. เรามาดูคำว่า a girlfriend ก่อน หมายถึงแฟนสาวทั่วๆไปไม่เจาะจง ทีนี้เติม my เข้าไปเป็น my girlfriend ก็เจาะจงว่าเป็น girlfriend ของผู้พูด แล้วก็ first แปลว่าอันดับแรก My first girlfriend ก็คือเป็น girlfriend ของผู้พูด เป็น girlfriend คนแรกของผู้พูด ไม่ใช่คนปัจจุบันนะคะ คือมีเขาคงมี girlfriend มามากกว่าหนึ่งคนแล้ว ทีนี้มี real เข้ามาอีก real แปลว่าจริงแท้จริงจัง My first real girlfriend ก็คือพูดถึงแฟนสาวคนแรกที่คบกันอย่างจริงจังใช้ชีวิตร่วมกัน ไม่ใช่แฟนที่คบกันแค่ออกเดทกันนะคะ ทีนี้เราก็ได้แล้วประธานของประโยคคือ my first real girlfriend ถ้าจะใช้ pronoun แทนคำว่า my first real girlfriend ก็คือใช้คำว่า she ต่อมามันก็เป็น was a beautiful girl ใช้คำว่า was เพราะว่าเป็นการพูดถึงเรื่องราวในอดีต A beautiful girl ก็คือเป็นเด็กสาวที่สวยคนหนึ่ง จะขอใช้คำว่า she แทนคำว่า my first real girlfriend ประโยคแรก My first real girlfriend was a beautiful girl called Pam ในประโยคแรกนี้มีสองประโยคอยู่ในนั้นคือ My first real girlfriend was a beautiful girl และก็ My first real girlfriend was called Pam. My first real girlfriend was called Pam นี้กริยาอยู่ในรูปของ verb to be was ตามด้วย verb ช่อง 3 call อันนี้เป็น passive voice นะคะ คือกริยากระทำต่อประธาน คือประธานเนี่ยถูกเรียกชื่อว่า Pam verb to be นี้จะเป็นตัวเปลี่ยนรูปไปตามกาล ไม่ว่าจะเป็น present tense past tense หรือว่า tense อื่นๆนะคะ แต่ในที่นี้เป็น past tense และประธานเป็นบุรุษที่ 3 จึงใช้ was ส่วน verb ตัวหลังจะเป็นช่อง 3 เสมอ เขาว่าแฟนเขาเนี่ยมีผมยาวสีน้ำตาล She had long brown hair ตาสีฟ้า blue eyes และก็รอยยิ้มที่ประทับใจเหลือเกิน and a wonderful smile. She นี่หนึ่งคนนะคะ แล้วก็เป็นบุรุษที่สาม คือเป็นผู้ถูกกล่าวถึงไม่ได้อยู่ในวงสนทนา verb to have ถ้าเป็น present tense ก็จะเป็น has ถ้าเป็น past tense ก็จะใช้ had ทีนี้มาดูเรื่องการเรียงลำดับการเรียงคำขยายนามของในภาษาอังกฤษจะต่างจากภาษาไทย beautiful long black hair คำว่า beautiful ที่เป็นความเห็นจะมาก่อน long ซึ่งเป็นขนาด แล้วก็สีดำ color black มาท้ายสุด ถ้ามีใครชมเกี่ยวกับคุณว่า wonderful ยิ้มให้แก้มมันปริไปเลย นี่เป็นคำชมขั้นเกือบจะสูงสุดก็ว่าได้ แต่ถ้าใช้พร่ำเพรื่อคำพูดของเราเองมันก็จะหมดความขลังไปเลย เพราะฉะนั้นเลือกใช้ให้เหมาะสม ใช้เมื่อเรารู้สึกประทับใจมากๆจริงๆ ไม่ใช่ทานอาหารเขายังไม่หมดจานนะ แล้วไปชมว่า wonderful meal อย่างนี้มันก็ไม่เข้าท่าใช่ไหม มันก็เหมือนไม่จริงใจไปเลย เพราะฉะนั้นต้องเลือกใช้นะคะ แล้วเขาก็ว่าต่อไปว่าแฟนเขาเนี่ย her voice was soft and nice to listen to. Her voice was soft. น้ำเสียงของเธออ่อนนุ่ม และรื่นหูเมื่อได้ฟัง ไอ้คำว่า nice นี่แหละที่คุณจะใช้แบบโหลๆได้เลย บางทีนะ เราก็พูดเพื่อให้มันสุภาพแค่นั้นเอง เช่นเพื่อนซื้อชุดมาใหม่โชว์ให้ดู แล้วเราก็ไม่เห็นว่ามันจะสวยอะไรมากมายนะ เราก็ใช้คำว่า nice dress ก็คือดูดีนะ พูดไม่ให้เพื่อนเสียน้ำใจค่ะ ถ้าคุณเป็นคนรุ่นเก่าๆเหมือนดิฉันนะคะ การออกเสียงตัว V เนี่ย คุณก็จะคิดว่ามันคือเสียงวอ และ W ก็เสียงวอเช่นกัน ดิฉันเองอะมารู้ตัวเมื่อต้องคุยกับฝรั่งอังกฤษนี่แหละ เมื่อจะพูดคำว่า van รถแวนนี่นะคะ พูดเป็น 4-5 รอบแล้วเขาก็ยังไม่เก็ตสักที ดิฉันจึงกลัวมากที่จะพูดคำที่ขึ้นต้นด้วยตัว V มาก และก็ไม่เข้าใจว่ามันผิดตรงไหน จนมาทำคลิปนี่แหละ จึงกระเสือกกระสนถามอากูว่า Where have I gone wrong? อากูก็บอกว่า อีหนูตัว V น่ะ มันใกล้เคียงกับตัว F กัดริมฝีปากล่างเบาๆ แล้วเป่าลมออกมา ก็คือตัว F ทีนี้ดันเสียงวือออกมาด้วย เช็คดูว่าลำคอเองสั่นไหม ริมฝีปากก็ต้องสั่นด้วย อันนี้คือตัว V มาลองฝึกออกเสียงกันดู ต้องขอออกตัวก่อนนะว่าคนที่ทำคลิปเองก็ออกเสียงได้ไม่ถูกต้อง เขามีคลิปทาง YouTube ให้ฝึกอยู่นะคะ เรามาฝึกตัว F ก่อน กัดริมฝีปากเบาๆ แล้วก็เป่าลมออกมา Fan fine fast fat feel ทีนี้ตัว V ตัว V นี่เอาเสียงวือออกมาด้วยนะคะ แล้วริมฝีปากกับลำคอต้องสั่นนะคะ Van vine vast vet will ทีนี้เรามาออกเสียงคู่กัน Fan, van, fine, vine, fast, vast, fat, wet, feel, will. เออเออเออเหลือเวลาโว้ย Pam was a lovely person. Person คือคนหนึ่งคน ถ้ามากกว่าหนึ่งนี่ใช้ people ถ้าเราว่าคนนั้น lovely ก็คือคนนั้นน่ะน่าคบ อยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกสบายใจรู้สึกดี เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน เข้าใจผู้อื่น มีเสน่ห์ ตัวคนทำคลิปก็ไม่ถึงกับ lovely หรอกค่ะ แค่พอคบได้ ผู้ชายคนนี้เขาก็เห็นว่าแพมน่ะเป็นอย่างนั้น lovely และเขาเองก็รู้สึกว่า I was lucky ผมน่ะโชคดี to know her ที่ได้รู้จักเธอ ก็คือช่วงชีวิตที่อยู่ด้วยกันน่ะก็มีความสุขกัน เวลาจากกันก็จากกันด้วยดี To know นี่เป็น to infinitive เหมือน to listen to ก่อนหน้านี้ ฉะนั้นถึงจะเป็นการรู้จักในอดีต ธรรมดากับคนที่เคยผูกพันกันในอดีต แล้วเราก็จะระลึกถึงเขาขึ้นมา และ wonder ว่า เออ ตอนนี้เขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะ คนคนนี้ก็เช่นกัน เขาก็คิดอยู่ว่า ตอนนี้แพมเขาทำอะไรอยู่นะ What she is doing now เขา often wonder often นี่แปลว่าบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็คิดถึงอยู่บ่อยๆ ว่าอย่างนั้นเถอะ คนเคยมีความสุขด้วยกัน often นี่จะเป็นคำขยายกริยา wonder บอกถึงความถี่ของการเกิด wonder ขึ้นมา ถ้ามีคำขยายกริยาแบบนี้ ประโยคจะเป็น present simple tense ทีนี้ what she is doing now เป็นอนุประโยคที่ขึ้นต้นด้วย question word question word ก็คือ who what Whom, which and so on นะคะ ประโยคนี้ไม่ใช่ประโยคคำถาม ถ้าเป็นประโยคคำถามเนี่ย is กริยาช่วยจะอยู่หน้าประธาน she และในประโยคนี้นะคะคำ now ที่แปลว่าตอนนี้ เดี๋ยวนี้กำหนดว่ากริยาที่ใช้น่ะเป็น present continuous ในที่นี้ก็คือ verb to be is ตามด้วย verb do verb do เติม ing เข้าไป ทีนี้จะมาขอพูดถึงไอ้ to infinitive ที่ถูกใช้สองแห่งในบทความนี้คือ to listen to และ to know กริยา listen ไม่ใช่กริยาหลักของประโยค แต่เป็นเพียงกลุ่มคำที่มาเติมเต็ม adjective nice คือเสียงเธอ nice เมื่อได้ฟัง เราก็จะสามารถแปล nice ออกมาเจาะจงว่าเป็นรื่นหู ถ้าเขาไม่ใช้คำว่า to listen to มันก็แปลยากนะคะ เพราะ nice มีความหมายว่าดี แต่ไม่รู้ว่าดีอย่างไร เป็นการพูดถึงอดีตนะคะ แต่ listen ก็ยังใช้รูป verb to listen ไม่ต้องเติม ed to know ก็เช่นกัน มาอธิบายว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเขา lucky lucky to know her ได้รู้จักเธอ อันนี้โยงไปประโยคก่อนหน้านี้ที่ว่า she was a lovely person และ know ก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็น knew คงจะแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับบทความนี้ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ Bye for now. ขอมาสัก3 นาทีก็ได้